แงวแงวแงว
ครับวันนี้เราก็จะกิน
ขี้ดื้อนอนเล่นอยู่ใต้แคร่นะฮะ
เสาค้ำหลังคานะครับ
ข้างบนเขากำลังกินข้าวกันนะครับผมนะครับ
เสา
นะแต่ขี้ดื้อไม่สนใจอ้าวขี้ดื้อกินขนม
ค้ำหลังคาบ้าน
กินขนมอะไรอ่ะ
เอา
ดื้อ
เออนี่
พี่นิกกินอะไร อ๋อไม่ใช่ขนมนะฮะ
เออนี่
เราเรียกว่าเสามัน
หมู
เสาค้ำหลังคาบ้าน
หมูทอดนะฮะ โอ
ทำหลังคาบ้านเหมือนดอกเห็ดก็ได้
้ยพี่นิกกินหมูทอดนะฮะ
สามมนยัง วางแผนไว้อยู่ว่าจะทำซุ้มดอกเห็ดไงก็ดอกเห็ดปวกดอกใหญ่ๆเห็ดละโงกดอกใหญ่
อะไรนะ
อร่อยครับพี่เสืออร่อยจังเล
ๆเสาค้ำเสา
ย กินอีกกินอีกอ้าวไม่กินแล้ว
เสาซุ้ม ซุ้มให้มันเป็นแบบดอกเห็ด
กินชิ้นเดียวเองเหรอ
ทีนี้เราจะกินหลังคาแล้วนะ
สวยๆดอกเห็ดใหญ่ๆนะ
ไปไหนอ่ะ
หลังคา
อืมหลังคาแบบเหมือนดอกเห็ดนะ
เอา
นี่หลังคา
เอา
หลังคาดอกแหลมๆนะเสาต้นเดียว
หลังคาดอกนี่หลังคาบ้านนะครับ
เอาไปไหนอ่ะ
หลังคาบ้านต้นเดียวทำเป็นหลังคาแหลมๆสวยดี
พี่นิกไปไหน ตามตามตามไปดูตามไปดู ตามพี่นิกไปนะตามพี่นิกไป <laughs> พี่นิกไปไหน นะฮะ ทุกคนนะฮะพี่เสือจะไป ดูนะรอยเป่งน้ำนะครับ ที่ขุดคันนานะครับปล่อยน้ำออกเมื่อวานนี้นะครับแล้ว ผ่านไปนะหนึ่งวันนะน้ำเหลือแค่ไหนเนาะพี่นิกมาพี่นิก อ้าวมานอนนี่เหรอ อ้าวนึกว่าไปไหนนะมานอนอยู่ใต้บ้านลุงจิมนะทุกคนนะ อ้าวพี่นิกไปนะไปดูนาไหม ตรงนู้นปลาเยอะเลยนะ ไปไหม ไปดูปะที่พี่เสือเป่งน้ำเมื่อวานอ่ะปะ อืมนอนอยู่ใต้บ้านลุงจิม สบายใจจังเลย ไม่มีใครกวน ใช่ไหม ไม่มีใครเห็นแต่พี่เสือเห็นนะ นะเมื่อวานนี้เราได้ช่วยกันเทปูนนะครับ ล็อกเสาบ้านลุงจิมเอาไว้นะทุกคนนะฮะจะสังเกตเห็นว่าตอนนี้นะครับ เสานะที่เป็นเสาเหล็กเนี่ยนะครับยึดติดแน่นกับปูนนะครับแล้วก็บล็อกนะฮะ อย่างแน่นหนานะครับที่ต้องทำแบบนี้เพราะว่าเมื่อตอนที่อยู่กกอกนั้นนะครับเราวางไว้กับดินเนาะนะครับพอวางไว้กับดินปุ๊บนะฮะเสาเหล็กเขาก็จะจมดินลงไปนะประมาณคืบหนึ่งนะฮะอัตโนมัตินะครับ แต่พอมาอยู่ที่จำปาดงนะครับ เราไม่ได้วางกับดินนะเราจะวางกับ ปูนนะฮะที่เทปูนเอาไว้เนาะฮะ นะครับมันก็จะไม่แน่นนะครับเพราะว่าเพราะว่ามันไม่มีตัวยึดนะทุกคนนะครับ ลุงจิมก็เกรงว่าเดี๋ยวพายุมาฝนตกลมแรงนะครับจะพัดบ้านจะหอบบ้านนกดาวลุงจิมไปนะครับ เลยต้องทำการเทปูนนะยึดเอาไว้แบบนี้นะทุกคนเนาะนะครับ จะทำให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะมีกี่เสานะเดี๋ยวแอบนับดูก่อนนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ด เจ็ดนะครับทุกคนนะเจ็ดจุดเนาะนะครับ พินิกยังคงนอนอยู่ ปะพินิกปะไปดูน้ำปะไปดูนาปะไปดูนาข้าวปะมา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 ไปกับเสือมา มามาเถอะ มามาพินิกมา ปะปะวิ่ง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  มามามาเร็ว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  สนใจเสือหน่อยสนใจเสือหน่อย ไม่สนใจเลย อ่ะตรงนี้ก็ นะที่เราช่วยกันเมื่อวานนี้นะครับผมนะเป็นจุด นะเทพื้นนะครับ รอรับบ้านนกดาว นะหลังที่สองแล้วนะผมนะฮะ หลังจากที่ของลุงจิมนะถือว่าเป็นหลังแรกนะครับ นะหลังแรกนะของลุงจิมนะอันนี้คือหลังที่สองนะครับ ของแอดชัยเอ๊ะทำไมลาย ลายปูนมันเป็นกลายเป็นลายเหมือนที่อยู่บน ไอ้กาแฟเออสังเกตไหมทุกคน เออเหมือนเลยอ่ะ เออนะ ใครที่ชอบกินกาแฟพี่เสือไม่รู้ว่าเขาเรียกว่ากาแฟอะไรเนาะนะเพราะว่าพี่เสือไม่ทานกาแฟนะครับ <laughs> นี่นะฮะทุกคนนะครับ ลายของปูนนะฮะมันเป็น ริ้วๆนะคล้ายๆใบไม้ใบมะพร้าวเนาะนะครับ แปลกดีนะฮะสวยดีนะแต่ว่ามันจะเป็นอย่างนี้ตลอดไปไหมหรือว่าเดี๋ยวพอมันแห้งสนิทมันหายไปไม่แน่ใจนะครับ ตรงนู้นก็เป็นบ้านของแอนแฟมิลี่นะครับผม ก็เห็นว่าเร็วๆนี้นะฮะก็จะทำการปลูกแล้วเนาะนะครับ อ่ะทุกคนนะครับ ไปดูจุดเป่งน้ำกันต่อดีกว่านะฮะ ภารกิจนะที่ได้รับมอบหมายจากคุณลุงนะครับ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะเมื่อวานนี้ตอนเย็นนะพี่เสือคุยกับ คุณลุงแล้วนะฮะว่า จุดที่เรา เป่งน้ำเนี่ยนะครับเราจะปิดเมื่อไหร่นะครับ ลุงบอกว่าไม่ต้องปิดเนาะนะครับ เพราะว่าในระดับที่ เราเป่งออกนั้นนะคาดว่านะครับต่อให้ ฝนตกหนักกว่านี้นะครับหรือว่า ฝนจะไม่ตกอีกกี่วันนะฮะหลายวันนะครับมันก็ยังคงอยู่เนาะนะระดับน้ำนะครับเห็นไหมครับทุกคน นะครับ ตามที่พี่เสือและก็คุณลุงคาดการเอาไว้เลยนะฮะ ระดับน้ำนะฮะก็จะอยู่ในประมาณสัก สิบถึงสิบห้าเซนติเมตรนะครับผมนะครับ เห็นไหมครับทุกคนนะฮะ เห็นชัดเลยเนาะนะครับ เราจะไปดูถึงจุดเลยนะฮะจุดที่พี่เสือเป่งนะฮะขุดเมื่อวานนี้นั่นเองครับผม คำตอบนะฮะเห็นชัดเลยนะฮะทุกคนนะครับ นี่นะฮะ เห็นไหมครับผม นะครับ คาดว่านะครับความลึกนะครับจากพื้นดินนะครับ จากพื้นดินนะฮะ ขึ้นมาที่ ระดับของต้นข้าวนะฮะ ประมาณครึ่ง ครึ่งอุ้งมือนะฮะทุกคนดูนะครับ นะเห็นระดับน้ำติ้ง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 นะฮะประมาณครึ่งอุ้งมือนะครับ ครึ่งอุ้งมือนะฮะก็ประมาณสิบเซนนิดๆนะฮะ ประมาณสิบถึงสิบสองนะฮะณตอนนี้เท่ากับว่า เป็นไปตามแผนนะเป็นไปตามเป้านะฮะที่เรา นะคาดการเอาไว้นะฮะ เมื่อวานพี่เสือได้ออกได้บอกไปในคลิปแล้วนะครับว่า เราจะปล่อยน้ำให้อยู่ในระดับแค่ประมาณสิบเซนติเมตรนะฮะ อันนี้ก็อาจจะสิบนิดๆนะฮะทุกคนเนาะนะครับ พอดีเลยนะฮะไป ไปดูจุดอื่นต่อนะฮะ เราปล่อยจากแปลงเจ็ด นะครับ ไปแปลงหกนะฮะแล้วเราก็ปล่อยแปลงหกไปแปลงห้า ห้าไปสี่ สี่ไปสาม สามไปสอง สองไปหนึ่งนะฮะสุดท้ายนะครับมันก็จะไปลงรวมกันอยู่ที่สระนะครับผม นะครับสระของคุณลุงเนาะนะครับเสร็จแล้วก็ถ้าน้ำในสระล้นนะครับ ทำยังไงครับ เราก็ ระบายออกไปที่คลอง นะครับคลองส่วนรวมนะคลองทาง ทางหลวงเออนะนะครับ ทุกคนสังเกตดูไหมฮะ นะข้าวเริ่มสวยงามแล้วนะฮะ เริ่มแตกกอเนาะนะโอ้มองแล้ว สบายตาสบายใจมากเลยนะ เห็นลมพัด เขาเรียกอะไรปลิดปลิวเนาะนะครับโอ้ นะสุดยอดจริงๆนะฮะอากาศวันนี้นะครับอาจจะร้อนแดดแรงไปหน่อยนะฮะแต่ก็มีเมฆนะครับแล้วก็ นะที่นาของคุณลุงนั้นนะที่ตั้งถือว่าดีมากนะทุกคนนะครับ โอบล้อมไปด้วยสวนยางพารานะครับ นะตรงมุมนู้นนะเป็น สวนยูคาลิปตัสนะฮะตรงนี้ก็เป็นไร่มันสำปะหลังนะครับ เขียวขจีนะครับ เขียวแบบเขาเรียกเขาเรียกว่าอะไรนะเขียวแบบสามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับ นะฮะแต่ก็อิจฉาคนที่ได้บ้านล็อตแรกนะ <laughs> นะครับคนที่เขาได้บ้านล็อตแรกนะฮะเขาก็ นะจะได้ นะชมวิวเนาะนะครับตื่นเช้ามานะอย่างลุงจิมเนี่ยนะครับ ตื่นเช้ามานั่งจิบกาแฟหลังบ้านนะชมวิวความสวยงามของทุ่งนาใช่ไหมครับ ว้าวนะ สุดจะ happy มีความสุขนะครับ นะตอนนี้ก็ นะใกล้จะสิ้นเดือนสิงหาแล้วนะครับผม นะพอวันที่ หนึ่งสองนะเราก็ไปร่วมให้กำลังใจคุณลุงคุณป้ากันนะครับ ที่ศาลมุกดาหารเนาะนะครับ แล้วก็ อีกสักประมาณ สองเดือนนะฮะนะโดยเฉลี่ยนะอีกประมาณสองเดือนข้าวก็จะเริ่ม ตั้งท้องออกรวงนะฮะทุกคนนะครับ อ่ะมาดูจุดตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ยังคงไหลอยู่นะฮะ อันนี้จะเป็นจุดพี่เสือไม่ได้ดูแปลงตรงนู้นเนาะนะ คือหก กับห้านะพี่เสือไม่ได้เดินไปดูนะเพราะมันอยู่ไกลมากนะครับ ตำแหน่งที่พี่เสือเป่งมันอยู่ไกลนะครับ ตรงนี้คือห้าไปสี่เนาะนะครับจากห้าไปสี่นะแปลงหมายเลขห้าน้ำยังคงนะเยอะอยู่ในบางจุดนะครับผมนะแต่บางจุดโดยเฉพาะขอบขอบนี่มองเห็นนะฮะ มองเห็นชัดเจนแล้วนะว่าขอบขอบนี่ก็ประมาณสิบเซนนะครับ อาจจะด้วยสาเหตุที่มองเห็นน้ำเยอะบางจุดอาจจะเป็นเพราะ ความสูงเนาะนะของพื้นนะพื้นน้ำไม่เท่ากันนะครับ น้ำยังคงไหลอยู่นะเดี๋ยวเปิดทางน้ำไหลอีกนิดนึงนะครับ สังเกตว่าบางจุดน้ำยังเยอะอยู่เนาะนะครับเปิดทางเปิดทางอ่ะไปกันอีกแล้วเร็วเร็วเร็วไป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  ไปกันไปกันไปกัน อืมไปไปไป ไปไป ออกไปอีกออกไปอีกเด็กๆออกไปอีกน้องน้ำน้องน้ำออกไปอีกแล้ว ออกไปอีกออกไปอีกแล้ว อ่าไหลแรงขึ้นแล้วนะฮะ ออกไปพากันออกไปไปหาแปลงหมายเลขสี่แล้ว นู่นนะฮะแปลงหมายเลขสี่เนาะนะครับ อืมไปไปไป อ่าไหลแรงแล้วนะทุกคน โอเค หูน้ำใสน่าเล่นมากนะ ข้าวงามมากนะทุกคนเห็นไหมฮะ ก็คาดว่า จะยิ่งงามกว่านี้ขึ้นไปอีกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเนาะนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านรับชมคลิปนี้นะฮะอย่าลืมสั่งซื้อ ที พี Skin ที พี Coffee ซีบัคทอน Plus Beta Glucan ผ่านช่อง YouTube เสือพาไปเนาะนะศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก นะครับ หลายท่านบอกว่าอิจฉาเสือจังเลยนะครับ ได้มาอยู่ในบรรยากาศท้องทุ่งนาเห็นความเขียวขจีนะเห็น นะความสดชื่นของธรรมชาติแล้วก็ได้อยู่ใกล้กับลุงพลนะครับ นะพี่เสือก็ถือว่าตัวเองโชคดีเหมือนกันนะเอาตรงๆนะครับ <laughs> ก็เป็นชีวิตที่มีความสุขนะดีใจได้มาอยู่กับคุณลุงแล้วก็ได้ทำงานในส่วนที่เราสามารถช่วยกันทำได้ตามความถนัดของเราเนาะนะฮะอย่างพี่เสือเองก็เคยทำงานบริษัทใหญ่โตดูแลฝ่ายขายฝ่ายการตลาดมานะก็จะคอยแนะนำโปรหรือว่าบอก กลยุทธ์นะฮะในการขายนะให้กับคุณลุงคุณป้าเป็นครั้งครั้งค่ะเป็นครั้งเป็นคราวไปเนาะนะฮะอะไรที่ทำได้อะไรที่ถนัดก็ช่วยกันนะครับที่สำคัญคือ เราจะไม่เป็นภาระให้คุณลุงคุณป้าเนาะนะครับ นะทำหน้าที่ของตัวเองในฐานะยูทูบเบอร์สายลุงให้ดีนะให้มีความสุข นะให้มีคุณภาพเนาะนะนำเสนอเรื่องราวที่เกิดประโยชน์นะครับเกิดความบันเทิงกับคนดูเนาะนะครับอืม น่าจะดี <laughs> ขอบคุณนะครับคลิปนี้นะฮะอาจจะยาวหน่อยนะครับสวัสดีครับ